โอ้โหเยอรมันรัสเซียอยู่ด้วยกัน
อะไรวะก่อนตัวไหนนะ
รถไทย10จริงๆมันรถมันปี2019นะที่ญี่ปุ่นใช้
อ๋อสุดใหม่สุดเลย
รถแม่งโคตรใหม่เลย ดูอเมริกายัง ZV2 อยู่เลยเฮ้ย แล้ว ZVT ต่อให้มีก็กาก
ต่อให้เอา ต่อให้เอารถปี2024มาแม่งก็กากอยู่ดีเพราะสเป
เอา
เกาะมัน
คไม่หลุด
Abrams X มาแทนได้ไหม
บาง
<laughs> Abrams X prototype มาแม่งเลย แต่เกาะเหมือนเดิมนะเพิ่มเติมคือ มีอะไรมีไฟฟ้า
ไฮบริดไฮบริด
ไว้เล่น อยากเล่นเยอรมันเลยอ่ะเห็นของ A7 มันถึกจัด
ซื้อ1 2 3 ใช่ไหม
แต่เครื่องบินมันไม่ค่อยมีอ่ะเครื่องบินมันง้องแง้งอ่ะ เอาเครื่องบิน
เครื่องบินต้อง
โซเวียตมาใช้
พึ่งดวงกับทอร์นาโดเดี๋ยว
เครื่องบินเป็นกาก
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยมันก็กาก
มาแล้วว่ะอยู่นี่เอ้ย <laughs> สิ่งเข้าซ้ายยังโดนขวา สองคันเลยว่ะสามแยกอะสองคันเลยเล็งมาแล้ว
อากอสไม่กลัวอากอสไม่กลัวอากอสวิ่งใส่อยู่
บอกบอกเป้าไว้ก่อนนะ
เบรกสวีป
เออโดนไปคนละ
เกียร์ถอยหลังแบบรัสเซีย
ถอยหลัง5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> เดินหน้าเต็มกำลังถอยหลัง อย่างช้าๆยิง หาไม่เจอเมื่อกี้มองขวาไม่เจอ ไปไหนกันนะ
จากคนละซอยนี่ระวังนะ
อากอสไม่ขึ้นหน้าไปอีกซอยนึงไปเลย
แค่กำลัง
อ๋อวิ่งยาวเลยดีกว่า
เมื่อกี้เลี้ยวมาเช็คเฉย
เดี๋ยว คิกเบสจะแทงเอง <laughs> คอนเซ็ปต์อะไรวะเนี่ย
ๆมันถึกอยู่แล้วคิกเบตอะเลยเลย
ได้เลยไม่มีตัวปลอดภัย หักเลี้ยว อุ้ยเลี้ยวแรงเกิน กลับหน้าเลย ซอยนี้ปลอดภัยไปซอยเลย
เอออยู่นี่ว่ะอยู่ซอยนี้อยู่ซอยนี้สองคันสองคันอ้อมหลังได้ไหม
รู้แล้วรู้แล้วพร้อมอยู่แต่มันน่าจะรู้นะเสียงคิกเบสไม่โคตรดังเลยเวลาเป็นศัตรูอะ ดังขี้เหี้ย
อ๋อชนคอนเทนเนอร์ นี่ผมปลอมตัวเป็นรถถังรัสเซียอยู่นะเนี่ย
เฮ้ย หายไปไหนวะมันหายไปไหนแล้วไม่รู้ เห็นแต่ซาก
โอ้ เจอหนึ่งเจอหนึ่ง
นี่จะได้ดูขวาแทน
ดีนะมันหันหลัง
อยู่ขวาเปล่าวะ
หูมันหนวก ว่าแล้วพวกเยอรมันเขาไม่ค่อยใส่หูฟังเล่นเองวิ่งมาแม่งเครื่องดังขนาดนี้มันยังหามันยังไม่รู้อีกอะ <laughs> อยู่หลังมันแล้ว
มันโดนตัวหน้าเหรอ จะดักแถวนี้ป่ะ
ไว้ใจได้หนึ่ง
เสียงฮอบินต่ำ
มันดักไหนบีเหรอ
จะดักแถวซีป่ะเดี๋ยวมันก็มาอีก
นี่เลยผมดักเส้นนี้เดี๋ยวมันต้องมีตัววิ่งผ่านบ้างแหละ
จะวิ่งไปยึดบีอะพอดีไม่ค่อยมีผลงานเท่าไหร่ตอนนี้ หิวแต้ม
เฮ้ยได้ยินเสียง
จะเข้าไปจริงไอเฮซีแตกเลยนะ
มันยิงเพื่อนโดนข้างหลังหมดแล้วเข้าหน้าได้ เอ้ยเสียงรถมาว่ะตะกอน อ๋อ
เอ้ากูโดนจากไหนล่ะเนี่ยตัวแตกเฉย
อ้าวกอน คันเดียวป่ะ ยูทูบ
เฮ้ยกูโดนจากบีว่ะบีแม่งยิงมาหากู
มีคันนึง
อีกคันซอยเดียวกันไหม
ใกล้ๆกัน อยู่ซ้ายผมอะ ซ้ายหน้า มันจะอ้อมหลังมันจะอ้อมหลัง
F4 Yes CAS
อ้าวเหี้ยละ
ตรงไหน
มันอ้อมมาข้างหลังนี่
กำลังไป พอฮะ
ยิงโดนตูดมัน อยู่ข้างหน้านู้น <coughs> ผมยิงโดนตูดเฉยๆอะ โดนไปอีกหนึ่งตูด
อ่ะโอเค น่ะดักหลังได้ก็
โอ้ยเฮียไม่อยู่ตรงนี้ มองไม่เห็นนี่ <chuckles> แคนเซีย เพื่อนจัดเรียบร้อย คนละคันด้วยกับที่มาร์ค นั่นแหละได้เครื่องบินไปลำนึงก็ยังเกิดรถถังได้อยู่ เจอ M1 เอบรามไล่ฆ่าเลย <chuckles>
ไม่ได้ยินเสียงใกล้ๆซ้ายมือข้างหน้าอีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวแบตลี่ไปไล่หยามดีกว่า
มันพยายามจอด
โอ้โห กิปเพน เมื่อกี้ถ้าไม่บินขึ้นมายิงเครื่องบินมันก็ไม่ได้อยู่ดีแม่งต้องบินขึ้นมายิงเครื่องบินเพราะแพนทอมมันจรวดมันต้องล็อกตลอด โคตรแย่แล้วแล้วศัตรูบินโคตรสูงอ่ะเพราะมันมีแพนเซีย เรียบร้อยกิปเพนเชิดหัวทำเพื่อ <laughs> บินต่ำก็ดีอยู่แล้วอยู่ก็ไปเชิดหัวเรียบร้อย แพนเซียมันอยู่ในซอย ซอยนี่ เผื่อใช่ ไม่ก็ซอยนี่
อืม
<chuckles> มั่วไปก่อน
ใช่มีเสียงเครื่องยนต์
ด้านไหนด้านซ้ายใช่ไหม
ซ้ายผม
เออก่อนเดี๋ยวถ้ากูเคลียร์ก่อนเดี๋ยวกูจะไปดูรูนให้
ไม่ต้องกูวิ่งรถถังแล้วเนี่ย เครื่องบินกูตายหาไปแล้ว <chuckles>
กูเห็นคนลงอาร์ตี้อยู่อะตรงที่มึง mark อะ
มันมีคนหมั่นไส้ น่าจะ พวกที่เพิ่งเล่นเครื่องบินไปแล้วโดนแพนเซียสอย
ไอ้ก้อนนิวทูบอกมีรูนั่นน่ะรูตรงสปอนฝั่งขวาน่ะ
ในบีแม่งไม่จบอ่ะเดี๋ยวไปหาบีแล้ว ก็เฝ้าไว้
ผมมา
เสียงรถโซเวียตเนียนอยู่แล้วอยู่กับโซเวียตอ่ะมันไม่นึกว่ารถ
ใกล้เกินระหว่างเนอะ
ไอ้เหี้ย
ศัตรูหรอก
เอาถ้างั้นดูตรงกูนะ
มันอยู่ข้างหน้า
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูอีกซอยให้โหเข้าไปมันก็จะโดนสปอตเลย
เข้ามาเลยเข้ามาตรงๆเลยใช่ เออ
อ้าว
เรียบร้อยต้องเข้าต้องเข้า อ้อมทำไมใช่ไหม จริงๆอยู่หลายคันได้เปรียบกว่านะเพราะมันยิงคันแรกตายปุ๊บเราก็ซ้อมได้เลย
มันดัก นี่มันดัก
เพื่อตามกันเลย
เก็บสามได้ปะเก็บสามได้ปะกูวิ่งไปหามันเลย
เรียบร้อย
เก็บสามไปเลย
ใช่ มันจอดรอเลยมันไม่ทำไอ้ก้อนมันเห็นแล้วมันจอดรอตรงหัวมุมแล้ว
เสร็จแล้ว
มันจอดล้อมันไม่ออกมาเลย
อืมงั้นก็ต้องอ้อมอ้อมไปทางอื่นอย่างเดียว โอ้เข้าหน้ายาก
รีโหลดพรุ่งนี้เลยปะกว่าจะเสร็จอ่ะนี่
แค่5.5 วิเองนะ
มันมัวดับไฟ มีเฮียมีที่ตักด้วยแท็กแตก
มันรอไม่สุดทาง ที่ตักยิงทะลุมันยิงทะลุไปเลยถ้ามึงยิงตรงข้างใต้อะ
นั่งร้องไห้แล้วเนี่ย กูโดน
BMP
BMP ซ้ำ
BMP
<laughs> งานหยาบมาแล้ว
ก็ไม่อยากเท่าไหร่ หลักๆเพื่อนมันยังวิ่งยึดอยู่ก็กันซีไป
เลอแคร์
เมา
เนี่ยไอ้พวกรถถังไม่มีเกาะอย่างเงี้ยแหละ
เอสเซีย ตายเรียบร้อย
ตายเรียบร้อยเหลือ
พีโซ
BMP
BMP โอ้โห ถ้ามีรถหนาๆหน่อย BMP แม่งก็รถกากาคันหนึ่งอ่ะมันมีจรวดเทพอยู่จรวดที่ติดรถมันแต่มันวิ่งยิงไม่ได้มันต้องจอดยิง ก็เท่านั้นแหละไอ้รถที่มันต้องจอดยิงอ่ะ <laughs> มันวิ่งเล่นไม่ได้
เฮ้ยนี่
โอ้2S
ครับตุย
เดี๋ยวไปซ่อมให้
ทำไม
มอง
เห็นไปอยู่ขอบแมปกันเหรอ
อ้าวเพื่อนมาละ มันอยู่หลังมันอยู่ใกล้ๆซีแล้วมันหันมามองพอดีเกือบแล้ว
ไม่เห็นทุกคนเป็นลูกศรนะอยู่ขอบแมปอ่ะวิ่งล้อริมอยู่อ่ะ
ไม่
ไม่อยู่นี่กันอยู่หน้าซีเนี่ยเลยมาอีกอะเออ
ก็อยู่ ทางซีนะ
เออ เหรอ
อยู่สามตัวสามจุดเนี่ย
อ๋อกูซูมเข้า ลืมดู ที่ mark ตัวแล้วมันซูมเข้าไป
ปุ้ง
ดับเครื่องมาแล้วเนี่ย สเตล
เนี่ยบีโดนนะบีโดน
ไอ้บูฟิตอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเราจะวินแล้วยื้อไว้ยื้อไว้ เอาบีโดน
ยื้อไม่ได้
โดนแล้ว
บีโดนบอกแล้ว2A6 แม่งเก็บหมดเลยอ่ะ
กำลังไป
แล้วเป็นรถ AA ด้วยไปบู๊กับเขาไม่ได้เลย
EMP ร่วง
<laughs> มีคนยิง ฮึ่ใครยิงมา
ล้างซิ่งไป ไปด้วย นี่ไง2S โอ้โห ถอยหลังสั้นเนียนเลย โดนล็อกเป้าอ่ะ
โดนมีฮอแน่ๆเลย
โดนล็อกเป้าอ่ะฮอแน่เลย
เฮ้ยไม่ใช่ฮอเป็นโอไลออนหรือไม่ก็
เลาะ
MQ1 อะบนหัวนู่นเลย
เลาะข้างตึกอยู่เนี่ย
มันใช้ rangefinder เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่บนหัวจริงๆ9 กิโลเมื่อกี้เรดาร์ผมล็อกเจอ
นี่เลาะข้างตึกอยู่เนี่ยมันล็อกเลเซอร์มาเมื่อกี้
บนฟ้า ไม่ก็โดนในเลเซอร์เลนส์ วัดระยะ <laughs> ได้เหมือนกัน เลยหาตัวไม่เจอ
ใช่ใช่เลเซอร์ rangefinder ก็ขึ้นเตือน อะไรที่เป็นเลเซอร์เตือนหมดเลย
สู้อเมริกาก็ไม่ได้อเมริกาไม่เห็นต้องเตือนอะไรเลย
เฮ้ยนี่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 อยู่นี่อยู่นี่เลยเนี่ยข้างๆนี่เลย นี่นี่มันอยู่นี่
เอ้ยอากอสเออลาก่อน เออตายสองตัวเลยนะหน้านี้กันไว้กันไว้มาแล้ว จันไปแล้วจันไปแล้วซิ่งแล้วซิ่งแล้ว ซิ่งไปสี่แยกแล้ว
มีสองตัวตรงผมอะ
เคลียร์แล้วไง หลังก็มา
ลาก่อน เหลืออีกคันข้างหน้าเหลืออีกคันนึง
เรือยางแตก
ไม่เข้าวะ
เฮ้ยปืน เรือ เหลือแค่โดรนแล้ว โดรนที่กำลังจะโดรน เรือเพื่อน กระจายเลย
ไม่แต้มเกิดไม่พออ่ะ โหแล้วยิงใครไม่ได้ฝั่งนู้นยิงเอายิงเอายิงเอา โคตรเซ็งโคตรซิ่ง
แม่งจอดรอกู
เฮ้ยเจอฮอแล้วอ่ะ
ภูมิใจจริง
โดนฮอเต็มเต็มปังเรียบร้อยล่วง
ๆ <laughs> รอกูก็คนอื่นยิงไปซะขอบใจ แม่งจอดหันหน้ารอแบทเล่ออกกูคงจะออกอยู่หรอกกูเห็นแต่ไกล <laughs> รอได้จนจบเกมมาบอกเลย
มันเสีย
ชนะอยู่แล้ว
อ่ะอีเจกเนี่ยเดี๋ยวเกิดรถถังให้ถ้าเกิดได้แล้วแต้มพอแล้วเมื่อกี้ เกิดใหม่
เหลือ
ได้เว้ยได้เว้ย
Object 292อ่ะในบีอ่ะ
เข้าซีก่อนนะซีโดนอีกแล้ว292ในบีเหรอ ก่อนจะเข้าซีเข้าบี
ซีโดนยึดเหรอ
ใช่
บีโดน
ไปซีแล้ว
ระวังแพนเซียนะแพนเซียมันยิงข้ามมาบีจากเออะน่าใช่นะเมื่อกี้เห็นอยู่ เลาะมันไม่ได้อะ ผมยึดหมดเลยเฮ้ย
ได้ยินเสียงเนี่ยอยู่แถวนี้ตัวนึง
เฮ้ย เหมือนผ่านไปเมื่อกี้ขวามือ
ตรงใน mark แดงมีตัว
ซอยมั้ง แต่ซ้ายมือเนี่ยน่าจะโดนมาก่อน เข้าบีไปเลยสองคนนั้นน่ะเดี๋ยวเข้าซีกันหันบอกว่าเนี่ย โอเคบีซีเคลียร์แล้วเดี๋ยวนะเฮ้ย
บนหัวกูไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่จรวดแม่งเพิ่งผ่าน
มันยิง มันยิงหม้อน้ำ
เอื้อ
หัวกู
แตกอ่ะเฮ้ยยิงหม้อน้ำแตกไอ้ซ่า
อ็อบเจกต์ยังอยู่อีกเหรอ
เหลือกลางถนนใช่ Object อยู่กลางถนน
ไม่ทันแล้วว่ะแพ้ว่ะ
ผมยิงไปตัวหนึ่งอ่ะ
ผมโดนฮอยิงแน่ๆเลยจรวดมันลงรัวๆเลย
ก็ไม่ทันว่ะว่าน้ำแตกหม้อน้ำแตกขี่ยึดไม่ได้รถดับไปแล้ว
ไม่น่าทัน
ฮอมาฮอมา แพ้กันที่ติ่งคะแนน